เขาคนนั้นไม่ได้มี speed และความเร็วที่จัดจ้าน เขาคนนั้นไม่ได้มีความอึดที่สามารถขึ้นลงได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และเขาไม่ได้มีการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม แต่ในช่วงเวลาหนึ่ง เขาถูกได้ขนานนามว่า พ่อมด ฟุตบอล Andres iniesta ทั้งความคล่องตัวในการเล่น ความแม่นในการส่ง และการจ่ายบอลแบบทีเด็ดทีขาดอย่าง Killer Pass ถ้ามาอยู่ในเกมยังคงเก่งเหมือนตอนนั้นหรือไม่ ไปดูกันครับ ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ และวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ และใช่ครับ วันนี้ตามที่ผมให้ดูintro แล้วครับ ว่าผมจะมาเล่น Andres iniesta ร่างสเปนนะครับ ก็เป็นร่างที่มันแจกมานะฮะ ก็อย่างแรกนะครับ มาดูค่าพลังคร่าวๆของ Andres iniesta ก่อนนะครับ ว่าสไตล์เป็นยังไง ถนัดเท้าไหนเล่นเป็นยังไงบ้าง โอเค มาดูกันครับ ก็ถนัดเท้าขวานะครับ สูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบหก ปีนะ ก็ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงบอลโลกของทีมชาติสเปนนะ ก็ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับ ก็มีทั้งปีกซ้าย กองกลางตัวรุก แล้วก็กองกลางตัวเชื่อมเกมนะครับ ซี เอ็ม เอฟ นั่นเองตำแหน่งมัน แล้วก็เออแล้วก็ปีกขวาก็เล่นได้เหมือนกันนะ โดยมี Playing Style อย่าง Creative Playmaker เอ ไอ Play Style เป็น Trickster Making Run แล้วก็ Incisive Run นะครับ ก็มีค่าพลังเด่นๆ อยู่ที่ Ball Control Dribbling แล้วก็ Tight Possession นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ ซึ่งก็บอกเลยว่า น่าจะเอาเรื่องอยู่ ก็เรื่องการจ่ายบอลนะ ผมว่าก็ยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะ อย่าง Low Pass แล้วก็ Lob Pass ก็มี แปดสิบเก้า กับ เก้าสิบ นะ ก็ไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ส่วนตัวที่ลองเล่นไปตาสองตา ผมก็คิดว่าก็ไม่ได้แย่นะ จริงๆ แบบจ่ายบอลได้ก็โอเคอยู่ รู้สึกว่าเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับ ก็ก็เห็นอยู่นะว่าเป็น very high แต่เล่นจริงก็ได้สองเท้าจริงนะ แบบเล่นดีเลยแหละ ก็ boost ที่ผมใส่นะ boost ที่มันให้มาตอนแรกอย่าง shooting นะครับ แล้ว boost ที่ผมใส่เพิ่มเป็น agility นะครับ เพิ่มความคล่องตัวเพิ่ม speed หน่อยนิดนึง Playing Style ก็มี double touch sole control nugget shot แล้วก็ heel trick one touch pass dot passing pinpoint crossing เออซึ่ง skill นี้ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะเวลาที่เอ่ออี Andres iniesta ได้ไปริมเส้นแล้วเปิดอ่ะโอ้โหแม่นเอาเรื่องเลย แล้วก็ outside curler นะครับ แล้วก็ skill พิเศษอย่าง game changing pass เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะ เวลาที่แบบจ่ายบอลทีเด็ดทีขาดอ่ะค่อนข้างที่จะหลุดลุ่ยอยู่นะ โอเคเลยผมคิดว่า skill นี้โอเคมากเลย แล้วก็ gamesmanship นะ Addition Skill ผมก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะ ผมก็ขอลองเล่นอีกดูอีกสัก สองสาม ตานะว่าตัวมันควรจะใส่อะไรเพิ่มบ้างก็ เรื่องของค่าพลัง skill อะไรก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะผมก็จะมาใน base ของของ formation แผนนะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ผมก็จะลองให้ครบทุกตำแหน่งเลย แล้วก็จะได้มาบอกว่า อินเนต้าควรจะไปเล่นตำแหน่งไหน ตำแหน่งไหนที่โอเคที่สุดสำหรับอินเนต้านะ ผมจะได้มาบอกทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนที่ผมจะเล่นแล้วก็ตำแหน่งอินเนต้า แล้วก็ สามารถไปดูกันในเกม ได้เลยครับ โอเคก็เจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับ ก็ มาดูทีมคู่ต่อสู้กันก่อน อืม เฮ้ยแล้วทำไมมันจัดตัวตำแหน่งแปลกๆวะ <laughs> ทีมชาติอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน คือทีมชาติอะไรครับอ๋อนี่เขาเปลี่ยนแล้วเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ แต่ว่าทีมชาติมันมันทีมชาติอะไรวะ ถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ผมไม่รู้เลย คือทีมชาติอะไร <laughs> โอเค ก็เรื่องของเขาเลยครับ มาดูที่ทีมของเราก่อนนะ ก็ผมก็จะให้อินเนต้าไปเล่นเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณครึ่งหลังนะ ผมจะให้อินเนต้าไปเล่นตรงปีกซ้ายดูนะครับ ว่า เออหลายๆตำแหน่งของอินเนต้าว่า ว่าตำแหน่งไหนอ่ะจะดีที่สุดนะ ประมาณนี้ผมก็จะลองดู โอเค เกมเริ่ม เป็นฝั่งผมที่ได้เริ่มก่อนนะ เป๊ปกูเดียล่าส่งให้คอสตาตูต้าเบนไว้มา โอ้โห แบ็คแฮมโดนเลยวะ คาฟู โห ตักมาลูกนี้ โอ้ย อันตราย สวย ทำดีมาก ฟานเบคเคน นี่ส่งให้อินเนต้า ขวาสุดว่างไหม อ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อินเนต้าดักบอลได้ได้ ลูกนี้จ่าย game changing pass ยังไงหลุดไหมอุ้ยหลุดเลยทุกคน หลุดเลย game changing pass โอ้โห ดิ่งเลยโอ้โห เฮีย โหสมกับมี skill พิเศษ game changing pass ครับทุกคนนี่เฮ้ยเอ้ยโคตรสวยอะลูกนี้ จ่ายเหมือนจะไม่ได้เลยนะ แต่ก็จ่ายแบบทะลุออกไปเลยอะ <laughs> สมแล้วที่มี skill game changing pass อะ ก็จุดเริ่มต้นมาจากอินเนต้านะครับ จังหวะนี้ที่ผมได้ประตูขึ้นนำไป โอเค ก็มาดูต่อ เฮียเอาเรื่อง ดักเนม่าได้ได้นะตรงนี้ ผมปล่อยกลางจ่าย โอ้โหเฮียจ่ายโคตรโง่เลย นี่ปั่นโอ้โห ปั่นไกลเกินเพื่อน <laughs> โอเค ผมเล่นใกล้ๆกันก่อนนะ คิกเกอร์โคเบลส่งให้คอสตาตูต้า ขวาสุดไปเป็นเบนไว้เบนไว้ส่งมา ให้แบ็คแฮม แบ็คแฮมม้วนหนี เบนไว้สอดมาแล้วยังไง ผมดูตัวไกลๆ ไกลๆ ลูกนี้ ไอ้เหี้ยโหจาน เกินจาน ไอ้เหี้ย สักใบไม่จาน โอ้โห ไม่ได้สักใบเลยว่ะ ผมส่งกลางๆนะ แล้วผมก็ ตะบันหลอดม่วง โอ้โห เกือบ ทุกคน ลูกสูตรเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะเห็นไหมมันไม่มากันตัวกลางแม่งยิงไกลเลย แล้วผมก็จะให้เอ่ออินเนต้ามาเป็นคนเตะมุมด้วยนะดูว่า เตะมุมได้ดีแค่ไหนก็พลังเตะมุมก็อยู่ที่แปดสิบสี่นะก็ค่อนข้างที่จะ หวังผลได้อะแต่ไม่รู้ว่าจะหวังได้แค่ไหนมามาดูกัน จะใช้ลูกสูตรเป็นฟอร์ม deep แล้วผมก็จะ เปิดแบบใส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 เปิดแบบใสใส ตัวสอดมันเป็นแบ็คแฮมไงเฮ้ย มาดูคาร์ลอสเกมรับก่อนคอตตาตูต้า นี่ส่งมาอุ้ยไอ้เหี้ยที่มาแล้ว โอเคสวย ส่งไปเดยองได้อยู่ เฮ้ยมีตัววิ่งสอดโอ้โหวินต้าเหี้ยโคตรโหดอะโอ้แต่ว่าช้าโอ้โหเหี้ยโคตรช้าเลย <laughs> มันไม่ใช่ตัววิ่งขนาดนั้น ไปอินต้าพลิกบอลไว้ได้ยังไงเอาโหไอ้เหี้ยเฮ้ยผมช้าไปวันลูกนี้ โทษโทษโทษเลยนะครับทุกคน ผมจะว่ามีตัววิ่งมาเชื่อมบอลใกล้ๆนะเนต้าวิ่งไปแล้ว เนต้ารอจังหวะเนต้าเข้าไปมุมอับโอ้โหไม่ได้วะทุกคน จ่ายเป็นไว้โอ้โหไม่ได้วะ อันนี้ไงฟานบิเคนบาวเออร์ไม่หลุดตำแหน่งไม่หลุดตำแหน่งอย่าหลุดตำแหน่ง อ้าว เมื่อกี้กองหลังผมไปสะดุดขากันเองใช่ไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ ไอ้เหี้ย กองหลังผมไปสะดุดขากันเองใช่ไหม ไอ้เหี้ยบอลมันยังอยู่ที่เดิมอะ กองหลังผมมันไปสะดุดขากันเองอะทุกคน เนี่ย เป๊ปมา เนต้าอู้ โอ้โหตัวอย่างบางเนต้า ขวาสุด กลาง ได้เรา เนต้าเจมส์แทงจิ้งพาร์ทยังได้อยู่ไหมมาโอ้ยมามาสองหลบสองโอ้โหขาดเป็นไว้วะ เป็นไว้เป็นไว้เลี้ยงอย่างนี้โดนนะโดนนะแค่นั้นแหละโอ้โหเหี้ย ทุกคน โอเคได้เรา ขวา อินเนต้า ดับเบิลทัชไม่ติด เอาเรื่อง <laughs> ก็มาดูกันต่อครึ่งหลังนะครับก็ครึ่งแรกก็เป็นครึ่งที่แบบ ยังต่อบอลกันไม่ติดเท่าไหร่นะแต่ก็มีลูกจ่ายอินเนต้าแล้วก็ ที่ทำให้เรายังนำได้อยู่ตอนนี้ โอเค มาเป๊ป ส่งเฟกกี้เดยองเฟกกี้เดยองส่งกลางมา ให้เป๊ปเป๊ปส่งมาอินเนต้าพลิกออกขวาไปก่อนแล้วอินเนต้าเชื่อมเกมมาอินเนต้าเชื่อมเกมใหม่ อินเนต้าแตะยาวอินเนต้า double touch อินเนต้าล็อกหนีอินเนต้าใช้ความแข็งโอ้โหเหี้ยเสียบอลไปลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไงโรนัลโด เกือบไปทุกคน ขวาไปก่อนเบนไว้จ่ายจังหวะเดียวไปกระแทกไปให้กับแบ็คแฮมแบ็คแฮมม้วนม้วนหนีหนีล่อล่อก่อน เป๊ปส่งกลางมาอินเนต้าส่งเร็วไปให้กับดาวิดวีย่า โอ้โหฟันไปเกนเบลเออร์แม่งดักไว้ได้หมดเลยวะ ทีนี้เป๊ปมายังไง ตักหยอดโอ้โหหยอดมาที่ถึงเนม่าอยู่ ฮาเลนเสียบอลไป แบ็คแฮมส่งไปกลางแล้วเดยองส่งมาให้กับดาวิดวีย่า แบ็คแฮมอยู่กลางอินเนต้ารอเพื่อนมาเติมอินเนต้าส่งไปแบ็คแฮมได้แบ็คแฮมส่งให้เบนไว้เบนไว้เห็นดาวิดวีย่าลงโล่งแล้วยังไงโอ้โห โอ้โหลูกนี้อย่างสวย <laughs> ลูกนี้ทำเกมอย่างสวยครับทุกคน โอ้โห คาตาตุต้าโมงมาให้เนต้าเนต้าม้วนหนีแล้วไปโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน มา โรนัลโด โรนัลโด อินเนต้าวิ่งสอดแล้วอินเนต้าม้วนหนีแล้วเกมแชงจิ้งพาร์ทไหมโอ้โหใช้ไม่ได้ผลว่ะลูกนี้ เฮ้ยเป็นไว้โมง เอาเฮียไม่ออกสัตว์ได้อยู่ อินเนต้าพลิกโอ้พลิกสองงงทั้งตำบล พลิกสอง จ่าย อินเนต้ายังไง ช่องไม่ได้ลูกนี้พลิกมาแล้วจ่ายโอ้โหติดคอตาตูต้าว่ะเฮียเสียดายว่ะลูกนี้ที่จริง จ่ายได้หลุดเลยเนี่ย เป็นไว้ส่งมากลางเป๊ป double touch อือหือเฮียฟันไปคิดเบลเออร์ดักไม่ได้สัตว์ชิบหาย ลูกนี้ยังไงเนม่าส่งมาเนม่าเนม่าโอเคเป๊ปดักไว้ได้เป๊ปจ่ายออกมาเฮียเคลียร์ไปก่อน ดาวิดวีย่าพักบอลไม่ได้ลูกนี้ยังไงเนม่าเนม่าจูเนีย โรนโดโรนโด เสร็จกู เสร็จกูเสร็จกูเฮ้ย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  เฮียระวังสวย ระวัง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 สวย เดต้าออกขวาไปก่อน โอเคเลี้ยงดีไปได้ เดต้ามา เดต้ารอเพื่อน โอ้โหอะไรวะเพื่อน พิกกี้เดยองใช้ความคล่องตัวพลิกบอลมาให้กับนี่ ดาวิดวิยา อุ้ยมีความคล่องอยู่ดาวิดวิยาส่งให้แบ็กซาลาแฮมแบ็กซาลาแฮมโอ้โหแบ็กซาลาแฮมกู <laughs> <laughs> ก็จบไปนะครับ ก็ชนะไป สองหนึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะ เล่นสนุกเลยนะ อินเนต้าผมเอาจริง ถ้าสมมติว่าใครมีก็ลองมาเล่นได้นะ แบบเพิ่มแบบเขาเรียกไง skill super sub มาเล่นตอนช่วงท้ายเกมมาเล่นตอนช่วงครึ่งหลังแบบ อินเนต้ามี skill พิเศษอย่าง game changing pass ด้วยไง เวลาเราจ่ายจังหวะทีเด็ดทีขาดแม่งก็พอได้ลุ้นอยู่นะ ก็สำหรับผมนะแนะนำว่าใส่ skill เพิ่มอย่าง อย่างเอ่อ super sub ใส่ skill เพิ่มอย่างการยิงเพิ่ม skill การยิงอะไรอย่างเนี้ยเพิ่มไปผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับผม ก็ สำหรับอินเนต้าก็มีประมาณนี้นะที่ผมจะพูดถึงเป็นตัวฟรีที่ โอเคนะ แต่ไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าเป็นตัวที่ ต้องสุ่มด้วยทองแบบ epic แบบโหดๆอะไรแบบนั้นไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าเป็นตัวที่เล่นได้นะ ผมคิดว่าเล่นได้แบบถึงค่าพลังจะไม่ถึงหนึ่งร้อยแต่ผมคิดว่าโอเค เล่นได้เล่นได้เล่นได้ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ Allaround สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย